โอเคก็มาดูคนจีบกันนะครับ ตั้งแต่เลิกฮีโร่แล้ว
ลงล่างอะแบ็คสมิธเนอร์
ผมเองพี่ผมเด็ด
ไอ้เหี้ยแล้วใครกลางวะ
กูเอง <laughs>
มาจ่ายไป
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
กูกลางเลยครับ ดูด้วยครับ พีเดกลาง
ไอ้แทนปิดหนังโป๊ก่อนไอ้เหี้ยดูแต่ดูอยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยพีเดกลางเหรอเออเรื่องของมึง
เออดูว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรกิ๊กกิ๊กกิ๊กอีกแล้ว
อื้อหือได้ยินในที่พูดมา <laughs> สุดยอด
ฟาร์มดิฟาร์มดิโจ จะได้แก๊งไง
โจ้มันไม่ได้เล่นพีเดใครพีเดก็ไม่รู้อะ
อีจอก Predator ถ้ามึงกลางไม่ดีนะมึงกลางไอ้ลูกบวชเลยจริง
ไม่รู้อ่ะ
กูเวลยี่ห้ากูค่อยเปลี่ยนเลน
ๆโอเค
เอาหนึ่งคน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดย์เล่นในห้องน้ำเหรอวะเสียงก้องๆเหมือนอยู่ในห้องน้ำเลย
แสดงว่ามึงขี้อยู่แน่ๆยอมรับมาโดยดี
แทนบนเลยแทนบน
เหี้ยเล่นในห้องน้ำมีที่ไหนวะไอ้สัตว์
เฮ้ยเขาว่ากันว่านะเว้ย
แต่ให้กระตุก
เวลานั่งขี้อ่ะ เวลานั่งขี้อ่ะคนเรามันจะจดจ้องเว้ย
หยุดก่อนหยุดก่อนเป็นหนังโป๊ก่อน
มันจะทำให้การเล่นของเราอ่ะดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พอเลยเหี้ย
แทนเดี๋ยวกูมานะ
ไปดูดบุหรี่ดีกว่ากู
ทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สุดยอด <coughs> ดวงนี่ดวงมาคนเดียวนะเอ๊ะไม่ใช่แอคเนี่ยมาคนเดียว เอ้ยอาจจะมาด้วยกันก็ได้กูมาคนเดียว ทำไมเป็นสี่สิบแปดภาพต่อวีวะ โอเค ตัดการเชื่อมต่อกันบานเลยนะ จะเอาเมาส์หลุดเมาส์หลุดไม่ใช่นี่หว่า เสียงอะไรอ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้ว
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
อ่าไปลุยกันเลย
อ่าวดูบุหรี่หมดเลยพี่กู
ชิบหายเลย ยังไงเนี่ย ยังไงยังไง ยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันจะเล่นไหมเนี่ย หยุดให้มัน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มานั่งเครื่องแล้ว อ่า
อ่ะ ทักหาย
หยุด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 ไปก่อนหยุดไปก่อน
ฮัลโหลได้ยินปะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้เหี้ยได้ยินปะเนี่ย ไม่เริ่มเว้ย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
กูเจอไอ้ตัวใหม่อีกแล้วโคตรเกลียด
ต้นเกมมันเปราะมันบางมากอะเอาแม่งเลย นะไอ้เหี้ยเกาะสองจุดแปดเกาะมันเยอะกว่ากูอีก
จัดไปเด้
เฮ้ยสี่ศูนย์เว้ย
ศัตรูหายไป
ล่างสองอ่ะ
เฮ้ยสี่ศูนย์สี่ศูนย์
ศัตรูหายไป
อ่าอ่าอ่า
อืมสงสัยมันจะหมั่นไส้กูแน่เลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เคยเห็นแต่มังกี้คิวพีเดนี่พีเดคิวมังกี้
เฮ้ยอะ พี่เตโหดสัตว์
มีคำพูดไอ้สัตว์
ก็กูบอกแล้วมึงนั่งขี้อยู่ใช่ปะล่ะ การเล่นแม่งเลยดีขึ้น
<laughs>
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อมันเป็นแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปนั่งขี้มั่ง ขอพี่ปอยกคอมไปในห้องน้ำด้วยวะ
ตัวปลอมอย่าไปสตัน
มานาเยอะ
เฮ้ยสี่ศูนย์นะเว้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ใครได้เปิดซิงต้องอัพนกมันเป็นกติกา
ถูกเปิดทำไงวะ
อ้าว
ถูกเปิดก็ขายของขายเอานกงา
ถ้าถูกเปิด
อืม
ก็เงียบไงคนตายไม่มีสิทธิ์พูดเว้ย
เจ้าคิดได้ยังไงของเจ้านะ
เขามีแต่ผู้แพ้มีสิทธิ์พูด
ไม่เอาหายไม่เอาหาย
แป๊บหนึ่งพี่
ไอ้ฮาวเวลหกมันหายอยู่แล้ว
โจโจมาโจ
จะรู้มันหายไปไหนไอ้สัตว์
เฮียมังกี้หนีอย่างเดียวเลยอะไร
แป๊บหนึ่งพี่เลือดเลือดไม่พร้อม
ว่ามันมาแถวกูนี่แน่ๆเลย
ดูยังไงฮาวเอ้ยในเอนจิเนียร์ ตอนแรกว่าจะไปแก๊งบนแม่งรู้เลยระเบิดไม่ไปว่ะ
โอ้ยสัตว์ เดี๋ยวบ้านไหม้เฮียนี่
มังกี้แม่งเด็กกระโปรงไอ้สัตว์โดนตอด
เย่โหดโหด ถ้ามันพูดดีไป เย็ดเค
<laughs> เฮ้ยมังกี้หายเว้ย
กูไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งเนี่ยมีพีเดอย่างเงี้ยมันใส่ชนะแน่
มันจะลงล่างนี่แหละ
เออ
เอาก็เอาเลยไปเลย
เข้าเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอโจมา
เข้าเลยเข้าเลยเอาตัวใหม่อ่
ทันเดอร์แม่งเสือ
ตัวใหม่มี
า
ตัวเหี้ยอะไรไล่โจ
skill วิ่งหนีเว้ย มังกี้อยู่ข้างหลังอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย
ตายแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเห
เฮ้อ
ี้ย ไม่ทำอย่างนี้กูจริงดิเหี้ย
โอ้โห
เจ็ดรอตันล้านหรืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมัน
ร้านควยสัตว์
มัน
หมายถึงใครวะ
ร้านมึงอยากไม่โดนร้ายเล่นคนตัวตัวนู่นไปไอ้เหี้ย
หมายถึงใครวะ
ไม่กูหมายถึงมึงไม่รีบตันนะกูกลัวมันโดดหนี
รีบตันเหี้ยมันดึงไอ้สัตว์ดึง skill ตันได้ไหม
นี่
อะไรนะดึงอะไรวะกูไม่รู้กูไม่เคยเล่น
คิดดิ
กูมีแต่อวตารตอนนั้นอะ อวตารขี่ม้าเหี้ยไม่รู้
ไม่เคยเล่นก็ไม่ต้องพูดเออเท่านั้นแหละจบ
เหี้ยแอคดึงอ่ะมันจะตันไม่ได้
อืม
เอ้ามันไม่ได้ล็อกเป้าเหรอวะ ดอทเอมัน
เหี้ยโคตรเศร้าเลย
ไม่เหมือนดอทเอเหรอวะ
กลับบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยใครพากูในนี้เนี่ย
กูยัง ยังงงอยู่แอคมันมาได้ไงไอ้เหี้ยแอคฝั่งเราเนี่ยเหรอ
เออ
แอคโดนแอคเคาะหัวไอ้เหี้ยเงิบเลย
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยในฮาวแม่งเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ฝั่งเราไอโจ้
คอไว้คอไว้ไอ้เหี้ยคอไว้
ไม่ใช่ hardcore นี่แส
ดึงแม่งเลย
เฮ้ยเอานี่ดีกว่าเนี่ย
ไอ้
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าไม่มีรองเท้าด้วย โอ้โห
โดดได้โดดได้พร้อมจัดเลยจัดเลย
น้าเอาหาย
ใจเย็นของกูมาแล้ว
ยิงอันติเลยเหรอ
โอ้
<laughs>
เต็งเอามานะเปล่า
เอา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  แขนแม่งขากูจังไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไม่ถามสุขภาพเลยนะพี่ว่ากูเจ็บไหม
ใจเย็นเย็น
กูเจ็บไหม
วิ่งไม่ทันด้วยอะเรื่องเรื่อง เดี๋ยวเหงือกสั่นเดี๋ยวก่อน เนี่ยตามตัวใหม่เข้า
ไอ้สัตว์ได้แล้ว
ตัวปลอมตัวปลอม
กูได้โลบอกแล้ว
อยากโดดมังกี้มากเลยว่ะแต่กลัวโดดไปตาย
จังหวะซ้ายปักดิ
อ๋อเยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกมึงหยอกสัตว์เจ็บนะเนี่ย
บวกเลยล่างล่างบวก
มามาแล้วมาแล้ว
ใครทำอะไรผัวกูวะ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะเอาใครดี
มามา ใครทำผัวกูเดี๋ยวเหงือกสั่น
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งเอากูอีกแล้ว
มังกี้มันมาเอากูแล้ว
ใจเย็นพี่ ว้าเชียว
ในเฮาเล่นกูอีกแล้วไอ้สัตว์
โอเค
ไม่มีมานะไม่มีมานะ
เฮ้ยมาช่วยกูก่อนมังกี้อยู่ข้างหลัง
ไอ้นี่วาวใช่เหรอ
เยี่ยม
เออไปแล้วไปแล้วข้างหน้าด้วยมึง
ฮิวได้ไงงง
ชิบหาย แล้ว
ข้างหน้าก็มี
ฆ่ามันอีดอก
ต้องยอมอ่ะ
ช่วยไม่ได้
ไม่กลัวเว้ย
ช่วยไง
เฮ้ยไม่ตามเว้ยไม่ตาม
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว อืม
วิ่งไม่ถามขากูกันเลยว่ะ
<laughs>
พะโถ
มันต้องใส่พาว power พี่
พี่ยังไม่อัพอ่ะห้าสามอ่ะ แม่งหนาแน่นกว่าข้างล่างอ่ะขอบอกเต็งระวัง
อืมไปเอาของดีกัน
เลือดไม่พร้อมเลย
หวาดฟ้าไว้แล้ว
เต้มีหักต้นไม้ปะขอหน่อยดิ
ไม่มีเลย
งกว่ะ
เฮ้ยกูเห็นในฮาวอ่ะ
คือมันจะบวกกันอยู่ล่างเนี่ยมันจะไม่ไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย พวกมันอ่ะ
ไม่เอาอ้อมป่ามันไม่ออกมาง่ายแล้วพันเจ็ดเฮียเนี่ย
หลบเป็นปีก
ในฮาวเจอแอคเว้ยในฮาวเจอแอคเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกเฮ้ยคอไว้เลยคอไว้คอไว้
เอ้ยนะครับ เฮียเฮีย
คอไว้คอไว้
กูไม่ใช่ hardcore กูบอกอยู่กูล็อก
ตามตาม ตามตามมา
อีดอก
ตั้งนานน้องโจ้ที่ช่วยได้แค่นี้ ตาย
โอ้โหโดนอย่างงี้
ไอ้เหี้ย
ตีเครื่องตีเครื่อง
โอ้ยเฮียช็อตกู
นั่นนั่นนั่นลิจิเนียนู่นน่ะ
อ้าวทำไมมันไม่วิ่งวะ เออ
ฆ่ามันทันเดอร์อ่ะ
มันดูมันดูมันดู
เอามัน จะดูทำเหี้ยมาเด้
นี่สัตว์วาร์ปเหรอวาร์ปเหรอ
บวกหมดอะ
กูอะไรกูดูเลือดกู
เข้าเลยสัตว์
โอ้โหดูเลือดดูเลือดด้วยเลือดเต็มเลือดเต็ม
โอเคดูดเลือดสนุกเลยสิ เฮ้ยเดี๋ยวกูออกนี้อ่ะโคเด็กไอสัตว์เด็ด
แข็งใจไว้ แข็งใจไว้
เฮ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
เฮ้ยแข็งใจไว้ วิ่งออกมาก่อน
ขึ้นบนพี่ขึ้นบนขึ้นบน
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
อย่าให้แม่งไปได้อย่าให้แม่งไปได้นายฮะ
ระวัง
มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
เอาไม่ทันเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไหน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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหน
กลับแล้วกลับแล้ว
ตามระวังอะ เพียบไวเหลือเกินทันดงทันเดอร์เพียบไปหมด
ไม่มีใครสนใจเลือดกูเลยดิ
เขาบอกอยู่ให้ตัวเองระวัง อยู่ห่างๆอย่างห่วงแล้วเนี่ย
เฮีย
เออมันต้องรักเพื่อนอย่างนั้นไอ้เหี้ย ถามแนวดิยังอยากจะเล่นกูอีกว่าไอ้สัตว์
มึงเล่นวิดวอลเหรอ
ถามฝั่งนู้นนี่มึงจะมามาเป็นแค่เลนเดียวเหรอไอ้สัส
เฮ้ยกูเคยเจอนะเว้ยแม่งมีคนดึงแม่งมีกลุ่มหนึ่งเล่นเป็นมิดวอลอย่าไล่คิวทั้งเกม
กูเหนื่อยนะเนี่ยอีกสองเลนทำหาหอกอะไร
แม่งบ้า เอ้ยแต่มันก็ได้ผลนะเว้ยถ้าค่าค่าได้
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
เนี่ย item full อ่ะ item full แล้วอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย
แอคกูเป็นไงล่ะ ชองหัวแตก
โอ้ยเหี้ยตีนเพียบเลย
เย็ดแม่มีอันตีมา ปอดซ้ายหนึ่งอันด้วย
แล้วก็เปิด
เอาไหมจ๊ะเอาไหมจ๊ะ
เอาเลย
อ๋อมีเฮียตัวจริง
ตัวปลอมปลอม
ไอ้เหี้ยโดดแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
หัวไหม้ไปเด้หัวไหม้ไปเด้
โดนเยอะแล้ว อี
รออะไรกันวะ
โอ้
โอ้พี่ถอยก่อน
รออยู่นี้
หล่อที่อะไรคีบหยุมหยิมหมอยไปหมดเนี่ยเห็นไหม
ผ่ากูเข้าได้เหรอวะ
โอ้มึงดูกู
มาแทงแล้ว
พี่ฮอนมันก็ไม่ใช่มาช่วยตายทันใจมึง เหี้ย
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้
งา
ทำสวรรค์ทลาย
ตัวแทง
โอ้โหสุดยอด เฮ้ยในฮาวในฮาวเกียร์ด้วยในฮาวตุ๋ยเว้ย
ตามไม่ทันน้องตามไม่ทัน
โอ้แม่งมีอะไร
กูไม่ไปเลย
ไม่มานะ
แทนเอามานาไหมวะ
ตีคลิปอยู่มาเติมมานะ
เนี่ยกูให้เนี่ย
บ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไปแล้ว
เอา
ใจดีเกิน
ให้แบบไม่เต็มใจ
ถ้ารวย คุณรวย คุณสวย
ใครบนว่างบนว่าง
กูไม่ว่าง
มีใครสนใจปะ
งั้นมึงไปมึงไม่ชวนล่ะ
แอบเปียก
กูไปหาโดดทันเดอร์ทันเดอร์อยู่ไหน
แทนแอบเปียกเลย
ขี้แม่งหัวเราะกุนตีน
ไม่ใช่ตัวจริงตัวปลอมนะเนี่ย
บอกว่าบอกว่าตัวจริง
ทันเดอร์อยู่บน
ใครวะ
โอ้ย
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
เอ้ย
เออเหี้ยแล้วจะบวก
รักมาก
ข้างข้างข้างอย่างเดียว ช่วงนี้กูข้าง
แจกลาง
คอนออกไปเลย
ไม่ออกจะเข้าป่า
เล่น
อุ้ยขอโทษเหี้ยเอ้ย
ตามตามตาม
skill
เฮีย
เดี๋ยวเพื่อนไม่เข้าใจอีก
กูได้ละ กูได้ละเดี๋ยวแม่งรู้
ให้ผ่าสองรอบเลย
งานกูให้หาสิบรอบอะ
เป็น
เดี๋ยวแม่ง
มามานามา
แต่ภายในห้าวีนะ
ตามยิงเลยบัฟทับสามนะ
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้ว
รถเกาะก่อนรถเกาะก่อนอยู่ไหนวะด้วงด้วงโอ้โหด้วงกูวิ่งเข้าป่าไปละ
โอ้หน้าสั่นเลยกู
บวกบวกบวก เอาเหี้ยตายดีกว่า
เฮ้ยสัตว์เอ้ยจะตามแม่งกระโดดหนี
หลัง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 
คีบแม่งก็เยอะแยะไปหมด
เฮียพีเดออกมา
ช่วยกูหน่อย
ฝากเมียด้วย
กูเงิบเล็กน้อยเลยเนี่ยพีเดออกมาเอาเฮ้ยเลือดแม่งเยอะกว่ากู รอกูก็เฮ้ยกลับล่างแล้วมึงพลาดแล้ว
ฝาก
ตัวปลอม
กูว่ารักแค้นให้เมียที
ตัวปลอมก็วิ่งตามจัง
เฮียทุกงานเลยวะอะไรตัวจริงเนี่ย แม่งไม่มีมานาโดดเนี่ย สุดยอด เอาเอาเอาเข้าไปเอาเอา อะไรนักหนาอะไรนักหนา
เย้ ที่รัก
มันหยุดได้มันต้อง
เฮ้ยป้อมกลางป้อมกลาง
ต้องใบ้กับสตันมันอะเวลามันชาร์จอะ
ไอ้ที่ทำไมตีไม่ได้อ๋อ
<laughs> เดินไปตีป้อมไหนเฮียป้อมนอนไม่แตก
งง งง
พีเดออกมาทีกระจายหายหมดเลยเฮียแม่งก๊อปกู
เฮ้ยอะ
มันเกลียดเหี้ย้แหละ
โอ โอ้
กลับบ้านก่อนเดี๋ยวมา
บอเดฟพันเจ็ดแล้วไงอ่ะเดี๋ยว
ตายเป็นเหมือนกันนะครับ
รู้สึกแน่ฮาวจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยวะ
รู้จักไอโคเด็กไหมน้อง
มาเร็วๆนะอยู่คนเดียวกลัว
กลางไอ้ตามไปกลางเลย
ทำเหี้ยอะไรอยู่เวลสิบเอ็ดเย็ดมาก
กูเอง
เฮ้ยกูกำลังวิ่งอยู่
มาตัวเดียว
เร็วเร็วมันมากันเต็มเลย
ออกมาเต็ม โอ้โหพวกเดียวกันนี่หว่า
อีซอส
ไม่รู้มันตอนตีเหี้ยเยอะแยะ
โอ้โห
รู้เรื่อง
ไปหมด
จากโคเด็กไหมซอส
โอ้โห รอกูด้วยมันจะไปไหนทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์
มันอยู่นั่น
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคน
ไอ้เหี้ยตัวปลอมเหรอมึงเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ
ปลอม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 แล้วปลอมแล้วปลอมแล้ว
เจ๋งเหรอ ช่วยเพื่อนเหรอ
อีดอก
เฮ้ยแม่งก๊อปกูมึงไปไหนพีเดแล้วไงพีเดพีเดไง
ก็มาเด้ก็มาเด้
มาเดพีเดมาเด
สร้างของพวกเองโดนตีอยู่
โอ้ยพีเดตายอ่ะน่าสงสาร
กูเพิ่งเคยเห็นเนี่ยพี่เดย์ฆ่าพี่เดย์
ตัวปลอมก็ลง
ในฮาวเว้ย
ที่หาย
ติดตันติดตัน
พี่เดย์ฆ่าพี่เดย์
ทัพสวรรค์แตกแล้ว
น้องอ้อนจ๋าเมื่อไหร่จะเล่นสายรีมานาจ๊ะ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
มันไม่ใช่แนว
อ่ะมันไม่ใช่แนวอะค่ะ ที่รักจริงเลยบัตรท่าสาม
เอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่ง
เหนื่อยจังเลยอะ
แพ้นะ
ขึ้น
แพ้ไอชนะอีกเหรออะโอ้ยเซ็งว่ะ
นี่ในฮาวพีเกมคอยดู
เฮ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้าน รอรอรอให้นายฮาวคิวเยอะ
ปีก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ซามถอยไหมซามถอยไหม
เหี้ยกูฟาร์มอยู่มึงดูเลือดกู ถอยดิครับถอย
สู้สู้
พวกมึงทำอะไรหัวกู
ต้องเป็นกำลังใจให้คุณ
กูมาแล้วเอานกวิ่งตามไม่ทันกูวิ่งมาวิ่งมา
ที่รักวิ่งมา
ตัวไหนตัวไหนในฮาวในฮาว อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยติดอะไรเนี่ย โอ้ติดเนี่ยติดโอ้โอ้
เอาดิสัตว์ เอาสิ เอาสิ
อ้าวขังตัวเองทำไมไอ้หนูไอ้หนูพลาดแล้วพลาดแล้ว
ตัวจริงนะน่ะ
โอ้ยสัตว์
พลาดแล้วมึงพลาดแล้ว
คิดถูกแล้วที่กลับหันกลับไปสู้ไหม
ไปไหนทันเดอร์
เรือ
โอ้ยไม่บอกกูไอ้สัตว์เอ้ย
ลาช็อต
ตัวจริงตัวปลอมมันอะ
ตัวปลอมที่หว่า
เอาตัวจริง
ตัวปลอมเหี้ยไอ้สัตว์ หลอกกู
อีอี
ฉันเห็นนะโจ้
<laughs> กูไม่รู้กูฆ่ากูฆ่า Engineer ได้
สัตว์ตั้งแม่งเลยเหี้ย
ตัวปลอมตัวปลอมไม่เชื่อ
ที่เมื่อกี้หา Engineer แม่งกด ulti ขังตัวเองกับทันเดอร์
อย่ามา แทน
แม่งกดติแล้ว creep เข้าไม่ได้
มันไปขังตัวเองได้ไงวะ
แม่งเกรียน
Engineer นี่เหมือนกบฏเลยนะเว้ยแม่งช่วยเราทุกอย่าง โอ้โห
กบฏ
rune rune กดกด skill ครับกด skill กดกด
จะปลื้มใจแทนน้องกูดีวะ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
โดดโดดอืมโดด
เคยเห็นในฮาวชุดเดียวตายอะ
รอกูก่อนรอกูก่อน
อ้ายคอไม่ได้
วาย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 
เฮ้ยรอด้วยดิไม่รอ้เนี่ย
เอ ยไม่คอ
ไม่รอเลยว่ะ
วาย
อะไร
เฮ้ย Engineer ลงมาแล้ว Engineer ลงมาแล้ว
ไม่เคยเห็นว่าในห้างชุดเดียวตายเป็น
โคตรช็อกเลย
โจ้ทำ
ไอ้
ไงวะ
อะไรอ่ะ
มันมันมัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ มึงก็ได้ไปไหน
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ
ไปไหน
เฮ้ยทันเดอร์กูขอ
อีดอก
อันนึงเห็นคลิปคลิปน่าจะหนากว่าพวกนี้
เฮีย เล่นแม่ โอ้ชิบหายแล้ว
ทันเดอร์มึงตีฟรีเหรอทันเดอร์ทันเดอร์ตีฟรีเหรอทันเดอร์ตีฟรีเหรอตีฟรีเหรอไอ้สัส
สนุกเลย
เฮ้ยแม่งก๊อปกูอะไรอะไรอะไรไม่ให้ก๊อปไอ้สัสไม่ให้ก๊อป มังกี้เหรอมังกี้เหรอกี้เหรอมังกี้เหรอ
เฮ้ย ผัวกูเล่นด้วยวะทำไมมันเงียบไปวะ
โอ้โห ชุดเดียวยังไงเนี่ยเก็บ ชุดเดียวยังไง
อะไรเยอะ
มังกี้กาก